สวัสดีค่ะพี่นิ่มพี่แววสวัสดีค่ะพี่พันธ์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมสวนผลไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ แต่วันนี้พี่ติ๊กกี้อดประทับใจไม่ได้เลยก็คือมะม่วง
ค่ะ
แล้วก็ทราบมาว่าตรงเนี้ยพี่นิ่มอ่ะได้เป็นผู้นำผลิตภัณฑ์ดีๆการเกษตรดีๆของบริษัท
ค่ะ
เอ ไอ Business มาให้พี่วันได้ใช้
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับ N Function Life Go Acting แล้วก็ปุ๋ย
ก็
เอไอ Business
ตอนแรกพี่ไม่เชื่อเลยนะ
ค่ะ
พี่ไม่เคยเชื่อใครง่ายๆ
ค่ะ
พี่ใช้แบบ ธรรมชาติใช้ปุ๋ยแบบเอ่ออะไรอะไอ
ที่มีในท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะตอนนี้เนี่ยพอได้ใช้แล้วเนี่ย
พี่ใช้แล้วพี่ก็เห็นผล
แต่ก่อนที่ไม่ได้ใช้ลูกขนาดไหนขนาดนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยนะไม่ได้ใช้เลยอ๋อครับ
อันนี้ใช้
ค่ะโอ้คนละขนาดเลย
แตกต่างกัน
ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยช่วยให้ลดค่าใช้จ่ายในการที่เราจะซื้อปุ๋ยปกติที่เราเคยซื้อบ้างไหมคะ ตรงนี้ราคาถูกลงไหม
อ๋อตัวนี้มันก็ลดประมาณ สี่สิบก่อน
ค่ะ
เพราะว่าพี่พี่เพิ่งฉีดไปหนเดียว
เพิ่งจบไปฉีดครั้งเดียวแต่ก็อดประทับใจไม่ได้กับสิ่งที่ได้เห็นนะตอนนี้ ค่ะ ก็ตรงนี้เนี่ยนะคะ คิดว่าถ้าใช้ดีแล้วเนี่ย พี่พี่วันมั่นใจว่าจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้ต่อไปไหมคะในพื้นที่ที่กาญจนบุรีนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะโอเค
ใช่ค่ะ
ก็ตรงนี้นะคะก็ฝากฝากฝากเชิญชวนกับทางทางนี้เลยค่ะทางนี้ค่ะ
เนาะ ก็ว่า ค่ะ อยากอยากให้ทุกคนปลดหนี้ นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ เป็นหนี้เขาเป็นแสนเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
พอมาเจอผลผลิตตัวนี้ก็
มั่นใจ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นแนวทางโอ้พี่บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะงั้นเราก็ขอให้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเก้าสิบเก้าเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่เลยถ้าไม่เชื่อมาดูที่สวน
ค่ะ
ครับพี่วันครับวันนี้เราได้มาดูสวนแล้วเมื่อกี้เราถ่ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่วันลองสอยลงมาดูนะครับใช้ปุ๋ยอะไรครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอฟังชัน
ค่ะ
ใช้ฉีดด้วยเอโมชั่นแล้วนะครับแล้วก็
แค่ฉีดหนเดียวก็โอ้โห
ฉีดหนเดียวเดี๋ยวเราจะสอยลูกลงมาดูนะครับหนึ่งลูกนะครับมะม่วงเขียวสามรสที่ลูกใหญ่มากเอฟังชันสุดยอด เลยนะครับ ตามมาเลยครับ อ่าเห็นไหมครับ ลูกใหญ่มาก ตอนนี้เก็บไปเกือบหมด
ค่ะนี่เหลือ
ขาย
ต้นสวน ลูกค้านี่ต้องการมากๆเลย
เดี๋ยวเรา
การกิ่งตอนบ้างอะไรบ้างเรากิ่งตอนไม่ได้หรอกเพราะว่ากิ่งตอนนี้คือลูกเล็กมากๆคือเราต้อง
อ่า
ดูดินดูการพื้นที่ของดินดูการใช้ปุ๋ย
ครับ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะใช้ปุ๋ยเอฟังชันกับมะม่วงหรือว่าศึกษาวิธีการปลูกมะม่วงเนี่ยอาจะติดต่อพี่วันได้ที่เบอร์ไหนครับ
นะคะ ศูนย์ แปดหนึ่งสองเก้าสี่เจ็ดเก้าหกศูนย์
ครับตามเบอร์นี้นะครับ
นะคะ เคยเคยทำมาแล้วสวนลพบุรีก็เจ๊งมาแล้ว แต่มาซื้อพื้นที่ที่นี่ก็ แปดปีก็ รู้สึกผลไม้นี่ แย่ม ก พอมาเจอตัวนี้มะนาวก็ดก ขนาดเอ่อเอ่อมะยงชิดนะนะ ต้นนี้เดียวต้องเด็ดลูกออกหมดเลยอะ่ะ
ครับ
ขนาดนี้ถ้าไม่เชื่อไปถ่ายมะยงชิดเลย
อ่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันใครแนะนำให้มาใช้ฟังก์ชันครับพี่
อ่ารู้สึกว่า คุณนิ่มมั้ง
คุณนิ่มนะฮะคุณนิ่มนะครับมีความรักนะ
แบบนั้นสิคะนิ่มตัวจริงเลยค่ะอันนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอะไรนะคะ
เดี๋ยว
กาญจนบุรี
ค่ะ ที่อำเภอ
ไทรโยค
ไทรโยคนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาดูว่า เอ๊ะที่คุณนิกกี้คุณสมพงษ์และคุณนิ่มเนี่ยพามาเยี่ยมสวนพี่วันน่ะ
อันนี้ยาง
จริงหรือเปล่านะคะ
ยางกำลังหยดๆนะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะ
ค่ะ นี่ของจริง ๆ เลยค่ะ
อ่าคุณนิกกี้ครับเดี๋ยวอ่าอันนี้ที่ใช้
พอดีเดี๋ยวคัน
ใช้เอ็นฟังก์ชันแล้วเนี่ยลูกใหญ่เดี๋ยวเราจะไปดูสอยต้นที่ไม่ได้ใช้ที่เราเหลือไว้ต้นหนึ่งนะครับที่ไม่จะไม่ใช้เอ็นฟังก์ชันเดี๋ยวไปดูลูกที่เหลือนะครับ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
อันนี้เก็บส่วนหมดแล้วจะเหลือลูกที่เหลือเดี๋ยวเราไปถ่ายทำกันเดี๋ยวตามมาเลยครับ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวมันหกมือได้หก
ครับท่านผู้ชมครับอ่าอันนี้เป็นมะม่วงเขียวสามรสนะครับที่
การใช้
ทดลองได้พิสูจน์ทดลองใช้เอ็นฟังก์ชันกับไม่ได้ใช้ฟังก์ชันต้นนี้จะไม่ได้ใช้เอ็นฟังก์ชันนะฮะดูขนาด ลูกนะครับ จะเล็กนะครับ
นี่คือใช้
อ่าอันนี้ได้เด็ดมะม่วงไปแล้วนะครับเหลือรุ่นสุดท้าย
นี่นี่อันนี้ต้นนี้คือใช้
อ่าน้ำโบถ่าย
ถ่าย
ครับกำลังกำลัง เก็บลูกที่ อยู่ที่ลูกใหญ่ไหมครับอันนี้ไม่ได้ใช้เอฟังก์ชันนะครับ เหลือไว้ต้นหนึ่งเปรียบเทียบกันมะม่วงพันธุ์เดียวกันใช่ไหมครับพี่
พันเดียวกันค่ะ
อ่าพันธุ์เดียวกัน
แตกต่าง
อ่าแตกต่างนะผลแตกต่างครับ
สีสันก็แตกต่างลูกก็เล็กต่างกันก็เลย
อ่าเดี๋ยวน้ำโบมาถ่าย
เห็นไหมคะท่านผู้ชมจะเห็นว่าขนาดของมะม่วง